น้ำท่วมครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความลำบากชั่วคราว แต่คือการทดสอบความอยู่รอดของชุมชนทั้งตำบล เมื่อแม่น้ำน้อยในพื้นที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาล้นตลิ่งจนน้ำท่วมถนนหลักชาวบ้านและนักเรียนต่างเผชิญกับความท้าทายในการเดินทางโดยเฉพาะในช่วงสอบปลายภาคที่ใกล้เข้ามาแต่ที่น่าสนใจที่สุดคือทางเทศบาลเมืองสนาวได้ตอบสนองอย่างรวดเร็วด้วยการสร้างสะพานไม้ยาวเกินหนึ่งกิโลเมตรเพื่อเชื่อมระหว่างโรงเรียนวัดและชุมชนซึ่งกลายเป็นทางเลือกชั่วคราวที่น่าสนใจมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์น้ำท่วมในตำบลแพนยังคงเป็นเรื่องร้ายแรงน้ำจากแม่น้ำน้อยที่รับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพิ่มระดับขึ้นอีก สองถึงห้า เซนติเมตรทำให้เอ่อล้นเข้าท่วมถนนธรรมสิทธิ์เสนาระดับน้ำสูงประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตร รถยนต์และรถจักรยานยนต์แทบผ่านไม่ได้อย่างไรก็ตามโรงเรียนราษฎร์บำรุงศิลป์ที่มีพื้นที่สูงกว่าถนนประมาณ หนึ่ง เมตร ยังปลอดภัยพร้อมจัดสอบปลายภาคในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนี้ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ทางแก้ไขที่น่าสนใจคือการสร้างสะพานไม้สำเร็จรูปโดยเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองสนาวเร่งก่อสร้างสะพานไม้กว่า หนึ่ง กิโลเมตรเพื่อเชื่อมโยงโรงเรียนวัดกระโดงทองและชุมชนให้นักเรียนเดินทางเข้าสอบได้ปกติและช่วยให้พระสงฆ์และชาวบ้านเดินทางสะดวกมากขึ้นทั้งนี้นายนายกัมปนาทฤทธิญาติอายุ หกสิบสี่ ปีที่ปรึกษานายกเทศมนตรีเมืองสนาวกล่าวว่าน้ำท่วมครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อถนนหลักที่ประชาชนใช้สัญจรโดยเฉพาะนักเรียนและพระสงฆ์ซึ่งทางเทศบาลได้สั่งการให้สร้างสะพานไม้ให้แล้วเสร็จภายในวันเดียวเพื่อรับมือกับระดับน้ำที่ยังคงเพิ่ม สูงขึ้น สำหรับพื้นที่นี้มีประชาชนกว่า สองพัน คนที่ได้รับผลกระทบโดยเทศบาลได้เร่งสร้างสะพานไม้ในซอยต่างๆเชื่อมออกสู่ถนนสายหลักเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแต่ที่น่าคิดคือสะพานไม้แบบนี้จะทนทานพอสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมซ้ำซากหรือไม่ หรือเราควรลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแรงกว่านี้คุณคิดเห็นอย่างไรแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง